ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ ได้ทำ
รองอัญชลีไก่งาม รองผู้อำนวยการโรงเรียนป่าแดงวิทยา
หน้าที่สำคัญ
บรรจุรับราชการครั้งแรกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่ง ไทย
ตำแหน่งครูสอง ณโรงเรียนโนนสมบูรณ์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
เหมือนคำสัตย์
ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง
สัญญาที่ มอบเอาไว้
โรงเรียนบ้านวังผา อำเภอป่าแดด
ด้วยหลักการและ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
หลักธรรมค้ำใจ
ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง
ภาคภูมิในเกียรติยศ
ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านห้วยก้าง
ศักดิ์ศรี
รัฐประชาสงเคราะห์
จะเดินตามรอยเท้า
ตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย พุทธศักราช
ใจ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ด
ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านห้วยซ่านพลับพลา ตำบลโป่งแพร่ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
รองอัญชลีไก่งาม
นี้
ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาแก่ศิษย์ชาวป่าแดงวิทยา
ชาติไท
ตั้งแต่พุทธศักราช
ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน
ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา
ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
วิทยาฐานะ เชี่ยวชาญ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี
ด้วยสัจจะที่ฉัน
ผลงานที่ภาคภูมิใจในระดับประเทศ
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
รางวัลครูสุดยอดกัลยาณมิตรของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
้จริง
โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลหนึ่งแสนครูดี ครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม โล่รางวัลพระราชทานในหลวงรัชกาลที่เก้า และโล่รางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง